เอาละยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับนะก็เหมือนเดิมนะครับมาอยู่กับ วัน หยุดสุดสัปดาห์นะครับนะท่านผู้ชมก็เอาจริงๆ ไอคลิปล่าสุดของเกม identity ที่ผมอัพไปเมื่อวันพุธเนี่ยที่มันไม่มีที่ผมบอกว่ามันไม่มีการอัปเดตอะไรเลยก็เพราะเนื่องจากผมเอ่อตัดคลิปวันอังคารนะครับแล้วก็ลงวันพุธคราวนี้พอผมมาลงวันพุธเนี่ยก็ผมไม่คิดว่าเขาจะอัปเดตวันพุธไงก็เลยไม่มีข้อมูลตัวนี้นะครับในคลิปล่าสุดนะครับนะก็ต้องขออภัยด้วยอาจจะผิดพลาดเล็กน้อยนะครับนะท่านผู้ชมโอเควันนี้ก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับค่อนข้างที่จะ เต็มกราฟเต็มคาราเบลนะครับนะท่านผู้ชมมาดูทางด้านของ ถูกภาพมายานะครับท่านผู้ชมและร้านค้านั่นเองนี่ค่อนข้างที่จะเอา skin เก่าๆที่ number one number ตึงกลับมานะครับนะเยอะนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็เยอะมากถึงขั้นว่าเต็มกราฟเลยนะครับนี่คือกิจกรรมทั้งหมดเนาะหลายๆคนก็ตื่นเต้น นะครับกับ skin โทมิเอะนะท่านผู้ชมก็ใครสนใจ skin ไหนก็ซื้อกันตามที่ชอบนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็ยังไม่มีอะไรเยอะ ก็อัปเดตมาค่อนข้างใหญ่นะครับท่านผู้ชม และกิจกรรมอีกหนึ่งตัว นะครับนะ นั่นก็คือทางด้านของเอ่อ แป๊บนึงนะ ขออนุญาตหานี่การเดินทางของโอซีอานัทนั่นเองนี่เลยนะครับเป็นเนื้อเรื่องนะครับสำหรับใครที่อ่านเนื้อเรื่องก็จะ ต้องขยันอ่านหน่อย <laughs> มันก็เยอะนะครับนะก็มีทั้งเดินดูด่านฟ้าเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมมินิเล็กๆให้เราเข้าไปเดินดูด่านฟ้าเล่นๆนะครับแล้วก็ทำภารกิจก็จะได้รางวัลนะครับบันทึกการเดินเรือนะครับก็เป็นเนื้อเรื่องเมื่อเล่นแล้วก็ จะปลดล็อกรางวัลด้านขวามือนั่นเองนะครับท่านผู้ชม และ ตรวจสอบการเดินเรือ อ่าอันนี้ก็คือผมเล่นไปจนถึงเอ่อเนื้อเรื่องเอ่อประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันสิ้นสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมันต้องรอวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับถึงจะดำเนินเรื่องต่อได้นะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ เนาะ ก็มีอย่างอย่างไอ้สำรวจพื้นที่ทะเลเนี่ยเหมือนจะเปิด สิบเอ็ด เมษายนเช่นกันนะครับนะท่านผู้ชมแล้วก็ นี่บันทึกเนื้อเรื่องนะครับนะท่านผู้ชมเมื่อเล่นเนื้อเรื่องจบแล้วจะได้ skin นักข่าวมาครอบครองนั่นเองนะท่านผู้ชม อันอื่นก็เป็นพวกหลักฐานในเนื้อลงเนื้อเรื่องนะครับนะท่านผู้ชมก็เข้าไปดูได้นะเข้าไปดูได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่ามันจะ เออแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตหา อืม โอเคไม่เป็นไรน่าจะ นี่เลยเนื้อเรื่องต่างๆก็จะปลดปลดล็อก เอ่อรางวัลตามนี้เนาะ เออผมเห็นไอ้ตัวมันแจกไอ้บัตร skin ม่วงอยู่นะเออหายไปไหนวะโอเคไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม อันนี้คืออะไร อ่าแล้วก็มี skin โจ๊กเกอร์มาใหม่นะครับนะก็น่าจะเห็นกันหลายๆคนแล้วนะครับ skin โจ๊กเกอร์ก็สามารถส่งลิงก์ให้เพื่อนกดได้นะครับเพื่อรับโจ๊กเกอร์มาครองนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ผมเอาไปหยิบ ซับเพื่อนมานั่นก็คือทางด้านของ คนป่านั่นเองนะท่านผู้ชมก็ผมขออธิบาย skill คร่าวๆแล้วกันนะครับนะก็เนื่องจาก เอ่อเพื่อให้มันกระชับใจความเนาะมีปั่นช้านะครับคนป่าแล้วก็มีเดินช้ากว่าชาวบ้านกว่า ชาวบ้านอื่นเลยนะครับสำหรับตัวคนป่าเนาะแล้วก็สามารถขึ้นหมูได้หมูเนี่ยสามารถชน hunter แล้วก็กระเด็นได้นะครับนะแล้วก็กัน damage ได้ถึงสองครั้งเมื่อเราขึ้นหมูนั่นเองกรณีที่เราไม่ได้ขึ้นหมูแล้วเรากดผิวปากเนี่ยมันจะทำให้ hunter ใช้ skill หูฟังไอ้รูปหูอ่ะไอ้เงี้ยหูฟังอ่ะส่วนใหญ่ hunter ไม่ค่อยพกมาหรอกซึ่งมันจะทำให้ hunter ไม่ได้ยินแจ้งเตือนนั่นเองนะครับนะประมาณนี้เนาะแล้วก็หมูป่าเมื่อขึ้นแล้วเนี่ยเราสามารถข้ามสิ่งกีดขวางที่มันต่ำๆได้นะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้จัดให้สองเกมเหมือนเดิมใน rank จะตึงจะล่วงจะบ้วงก็ไปเจอกันในเกมใน rank นะครับท่านผู้ชมไปเจอกันครับ มาท่านผู้ชมโบสถ์สีชาดกับจุดเกิดเดิมๆที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แม่ มา step แรก hunter เกิดใกล้เรามากนะครับท่านผู้ชมต้องบอกอุ้ย แม่จะเหลือไว้ทำไมเออ โอเคเป็นทางด้านของแมรี่นะครับนะเปิดกระจกมาอย่าบอกว่า skin ใหม่ล่าสุดนะครับ กด skill ผิวปากไปก่อนนะครับนะอันนี้กดเล่นๆไปเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชมคือ โอเคขึ้นมือก่อนหนึ่ง step เหมือนจะ hunter เอาเราหรือเปล่าช็อตนี้แล้วผมระแวงไงเมื่อกี้หัวใจมันขึ้น ยังไงเอ่ยแมรี่ ไปเอาใครช็อตนี้ แล้วดูเหมือนทนายบอกไม่ตั้งใจถอนหันโอเคเราลงหมูก่อนนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมนึกว่า hunter จะมาเอาแล้วก็เลยขึ้นหมูไว้ก่อนเลย ก็รอบนี้มี มีทหารรับจ้างด้วยนะ รอบนี้ซึ่งเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ปั่นช้าด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดโดนไปก่อนหนึ่งแผลอีสปอร์ตจากทางด้านของทนายหนึ่งกระจกหนึ่งแผลถือว่าคุ้มสุดๆสำหรับแมรี่นะครับนะ โอเคสำหรับปั่นไฟชิวๆปั่นแบบชิวๆก็รอบนี้ตัว stun ก็มีนักสำรวจแร่ด้วยนะท่านผู้ชมมีหมูป่าอย่างเราด้วย จ่าย blink มาเลยจากทางด้านของ hunter ยังไงเอ่ยช็อตนี้ โอเคกด skill ผิวปากเล่นไปอีกหนึ่งทีนะท่านผู้ชม <laughs> เอาจริง skill ไอ้ skill นี้มันคือ hunter ไม่ค่อยเอาหูมาหรอกนะครับนะมันเลยไม่ค่อยมีประโยชน์ แล้วทนายก็ล้มมาไปที่เรียบร้อยโอเคสวยโลนช็อตนี้เราปั่นได้ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เยอะเลยนะครับนะเสร็จไปก่อนหนึ่งเครื่องจากทางด้านของนักสำรวจแร่ แล้วทางด้านของนักสำรวจแร่เหมือนจะ standby ช่วยเพื่อนนะช็อตนี้เนื่องจากเป็นคนปั่นเสร็จคนแรกนะครับนะ โอเคเป้าออร่าตกเป็นทางด้านของนักสำรวจแร่ด้วยนะท่านผู้ชม ยังไงเอ่ย แมรี่ช็อตนี้ เสกกระจกมาจากทางด้านของนักสำรวจแร่ยังไงโดนตีไปก่อนหนึ่งแผลหนึ่ง อี เอ ดึงเลยหรือเปล่าช็อตนี้โอเค มันจะเป็นต้องดึงนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาโดนตีนะ ถ้าเกิดไม่โดนตีก็ยังถ่วงเวลาได้นะครับนะก็เลยต้องเร่ง phase ไปเซตไปก่อนอีกหนึ่งเครื่องจากทางด้านของทหารรับจ้างส่วนเรายังปั่นได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ปั่นโคตรนานนะท่านผู้ชมเออ เป็นตัวละครที่อีกหนึ่งตัวที่ปั่นนานนะครับแต่ว่าเรื่องการซับเพื่อนนี้ ยกนิ้วให้เลยนิ้วโป้งนะครับนะ โอเคเซตกระโจมมาก่อนหนึ่งทีแล้วตีทางด้านของทนายล้มไปเลยนะครับช็อตนี้ โอเค ยังไงเอ่ย ทหารรับจ้างเข้าหรือเปล่าช็อตนี้ จับทนายมาก่อนหนึ่ง step นะครับนะโอเคเสร็จไปก่อนเหลือสองเครื่องสุดท้ายช็อตนี้ โอเคเดี๋ยวเราไป เออโหแล้วแล้วเราตกเป็นออร่านะท่านผู้ชม hunter เห็นออร่าเรานะตอนนี้ โอเคแล้วเหมือนทหารรับจ้างตัดสินใจจะช่วยนะครับท่านผู้ชมวิ่งไปแล้วเดี๋ยวเราไปทำเครื่องทหารรับจ้างนะเซกระจงมาก่อนหนึ่งทีจากทางด้านของแมรี่เหมือนจะเอาไปโซนทางด้านของนักสำรวจแร่นะครับรู้ว่ามีคนปั่นอยู่ฝั่งนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาปั่นเลยนะครับนะท่านผู้ชม มีห้องวีตรงนี้ด้วยสวยเลย ยังไงเอ่ยตอนนี้ ดึงทางด้านของทนายมาเป็นที่เรียบร้อยเหมือนจะไม่เสียแผลด้วยนะท่านผู้ชมแล้วทหารรับจ้างมีการ body block ให้นะ โอเคสวยโอ้โหเกมนี้แทบไม่ได้จุกเลยท่านผู้ชม อืมโอเค เดี๋ยวเราไป standby ช่วยทนายดีกว่านะเครื่องนี้เราปล่อยไปเลยให้เพื่อนปั่นดีกว่าเผื่อทันนะครับนะแล้วทนายโดนตีมาอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อย ไม่ทันนะครับนะเออไม่ทันไม่ทันตอนนี้เรากลับลำเลย
Okay.
โอเค บอกให้เพื่อนฮิวนะครับนะรอบนี้ต้องฮิวนะท่านผู้ชมเพื่อเป็นการ reset ส่วนเราปั่นไฟต่อไม่รอแล้ว ยังไงเอ่ยแมรี่ไปเอาใครเสกกระโจมมาก่อนหนึ่งทีเหมือนจะเป็นฝั่งทางด้านของนักสำรวจแร่นะครับ โอเคส่วนเราปั่นชิวๆไปเลยนะช็อตนี้ ยังไง คือเป็นหมูป่า hunter ไม่ค่อยไล่อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเออเราเป็นหมูป่า ส่วนใหญ่ hunter ไม่ค่อยไล่เนาะ rank rank ระดับผมไม่ค่อยไล่มีการเปลี่ยน skill จาก hunter นะไม่รู้ว่าเป็นกระทืบเครื่องหรือเปล่านะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอไอประตูที่มัน warp ไปกับของ hunter มันใช้ใน rank ได้แล้วนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็น skill ใหม่แล้วกันนะครับ แล้วทหารรับจ้างโดนตีไปก่อนหนึ่ง step ยังไงเพื่อนฮิวไหมช็อตนี้ เพื่อนบอกไป standby ช่วยทหารด่วนๆ โอเคจัดไป และเซฟก่อนอีกหนึ่งเครื่องเหลือเครื่องสุดท้ายนะครับนะ ก็มีโอกาสจุดสามอยู่นะครับท่านผู้ชม จุดสามจุดสาม อีสปอร์ต รอบนี้เสียงหัวใจเหมือนจะโอเค วางตรงนั้นใช่ไหม เดี๋ยวเราแคมป์หูไว้เลยนะครับนะ อันนี้ผมกด skill เล่นๆนะท่านผู้ชมมันมันไม่ค่อยมีอะไรมาก <laughs> ไอ้ skill ผิวปากอะ่ะเออมันแค่กัน skill หู hunter อ่ะ เออ ยังไงเหมือนนักสำรวจแรกจะพยายามไปเอาไอ้เครื่องตรงพรมแดงนะท่านผู้ชม ไอ้ตรงงานแต่งอ่ะ เออ หัวเครื่อง แล้วผมดึงฟรีซัพพอร์ตช็อตนี้ โอเค เหมือน hunter จะรู้ว่าเครื่องนั้นมันได้เยอะนะครับนะ กรณีนี้ท่านผู้ท่านผู้ชมอย่าฝืนปั่นไอ้เครื่องที่ hunter โซนนะ กรุณาขึ้นเครื่องใหม่นะครับนะ มันเป็น อะไรที่ basic มาก ถ้าเกิดเราโดน hunter โซนเครื่องที่มันใกล้เสร็จนะครับ คือเราขึ้นเครื่องใหม่ก็ได้นะครับ กรณีแบบนี้ เพราะว่ายังมีตัวช่วยถึงสองตัวนะครับ เป็นทหารรับจ้างกับตัวเราเองนะ โอเค ล้มมาเป็นที่เรียบร้อยจากทางด้านของนักสำรวจแรกผมไป standby แคมป์หูไว้ก่อนนะครับนะท่านผู้ชม ยังไงจับวางค่อนข้างโซนเครื่องได้สองเครื่องเลยนะรอบนี้ และเหมือนแมรี่จะรู้นะครับว่ามีคนปั่นอยู่ฝั่งทหารรับจ้างนะ จะไปโซนแล้วนะท่านผู้ชม ผมดึงเลยนะ ดึงเลย no สน no care no ego ขึ้นหมูมาก่อนอีกหนึ่ง step กระโดดจากทางด้านของนักสำรวจแรกยังไง ยังไง hunter ผมโยกหลอกช็อตนี้ พุ่งไปเลย อืม มาสิ มาสิ ตีไปก่อนหนึ่งแผลหนึ่ง เอ โดนทางด้านของ damage หมูนะครับท่านผู้ชม ยังไง เสกกระจกมาก่อนอีกหนึ่งที แล้วผมพุ่งชนไปก่อนหนึ่งที พร้อมกับการตีจากทางด้านของทหารรับจ้าง เป็นการ cancel เลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวสลับกระจกมาทางด้านของแมรี่ยังไงเอ่ยทางด้านของนักสำรวจแรกไปซ้ำเครื่องเดิมแล้วนะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ โอเค เดี๋ยวเราไป standby ช่วยทหารรับจ้างเช่นเคยนะครับนะ เดี๋ยวปล่อยให้นักสำรวจแร่ดึงนะครับนะท่านผู้ชม เอ้ยไม่ใช่ปั่นไฟไอ้บ้า เออ จะให้นักสำรวจแร่มาดึงได้ไง โอเค ตัวนี้คือมันเดินช้ากว่าตัวละครอื่นๆเลยนะครับนะ ต้อง ต้องเข้าใจไว้หน่อย โอเค เป็นห้องวีนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาผมขึ้นหมูเลยช็อตนี้ แล้วจะเข้าเดี๋ยวดูไว้น้องๆ ว่าห้องวีมันก็แค่ขนมกรุบกรอบ โดนตีไปก่อนหนึ่ง step ยังไงเอ่ย ยังไงแมรี่ตีมาก่อนหนึ่งทีช็อตนี้ ผมหลอกดึงไปก่อนหนึ่งทีแล้วผมดึงจริงไม่ติงนางช็อตนี้ยังไง โอเค น่าจะเตรียมเครื่องเข้ารหัสแล้วเราก็ทำการแยกย้ายนะ ตีไปก่อนหนึ่งแผลอีสปอร์ตจากทางด้านของทหารรับจ้างกระโดดมาก่อนหนึ่ง step พร้อมกับการจุดเครื่องจากทางด้านของนักสำรวจแร่แมรี่ตัดสินใจไปเอาทางด้านของทหารรับจ้างนะท่านผู้ชมช็อตนี้น่าจะออกประตูชิวๆโอเค แหมไม่มีอะไรเลยเกมนี้ <laughs> คือเกมนี้มาแบบ hunter ไม่ค่อยมีเราไม่ค่อยมี action กับ hunter เลยนะก็ทหารรับจ้างล้มไปที่เรียบร้อยนะครับ เหมือนจะไม่มีปลอกแขนนั่นเองนะ ถ้ามีปลอกแขนน่าจะถ่วงเวลา hunter ได้ สักพักนะครับนะ โอเค ก็รอดสองนะครับนะท่านผู้ชมช็อตนี้ก็รอดแบบงงๆ โอเค โอเค เราก็ออกนะครับท่านผู้ชมก็ไปเจอกันอีกหนึ่งเกมแล้วกันนะครับท่านผู้ชมไปเจอกันครับผม มาท่านผู้ชม ความทรงจำของลีโอแหม่ มีไม่กี่ด่านที่เราวนกันเนาะประมาณ สองสาม ด่าน สี่ด่านนะครับ เออรอบนี้ก็มีนักเต้นหญิงเชียร์ลีดเดอร์คาร์บอยและเรารับบทเป็นคนป่านั่นเองนะ มา เดี๋ยวคาร์บอยบอกคูราอยู่ใกล้ฉัน ยังไงเอ่ยตัวอะไรเป็นอูฉางนะครับนะผมได้ยินเสียงลมนะท่านผู้ชมเอออย่าบอกเป็น skin ใหม่แล้วตีไปก่อนหนึ่งแผลสปอร์ตจันของคาร์บอย คาร์บอยยังไงช็อตนี้ เออเดี๋ยวผมมาทำคาร์บอยให้ดูนะเพราะว่ามันมันก็ปรับมานานแล้วเออเดี๋ยวจะได้เห็นว่ามันน่าเล่นหรือเปล่าท่านผู้ชมน่าจะรู้อ่ะใครที่ไม่ใช่ main คาร์บอยก็น่าจะรู้เอ้ยน่าจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ โอเค ช็อตนี้ยังไงเอ่ยคาร์บอยดึงเกมเขาเรียกว่าดึงเกม ส่วนเราปั่นไฟชิวๆนะครับนะเป็นเป็นหมูป่ามันก็จะปั่นไฟชิวๆอย่างนี้แหละท่านผู้ชม hunter ไม่ค่อยเหลียวแลหรอกอืม ยังไงสิ อูฉางอูฉางแต่ก่อนนี่คือ ตอนมันมาล่าสุดนี่คือมันมันน่ากลัวมากนะเพราะว่าในยุคนั้น hunter เอ้ยไม่ใช่ Survival แทบจะ ไม่ค่อยมีตัวฉีก sprint เลยนะเออมีแต่ perk perk sprint นี่แหละนะครับที่ช่วยเซอร์ อูฉางก็เป็นตัวอะไรที่น่าเล่นมากในยุคเก่าๆแต่ว่ายุคใหม่ๆมันมันมันโดนฉีกอะตัวละครมันฉีกค่อนข้างเยอะอะ อืม ยังไงเหมือนจะถ่วงเวลาได้ค่อนข้างดีเลยทางด้านของคาร์บอย คาร์บอยเขาเรียกว่าคาร์บอย โอเค เราก็ปั่นช้าตามเคยนะครับนะ ปั่นช้าตามเคย เสร็จไปก่อนหนึ่งเครื่องหนึ่ง อี เอ นะครับนะจากใครก็ไม่รู้ นักเต้นไม่นักเต้นหญิงก็เชียร์ลีดเดอร์อะเออสองตัวเนี้ยแต่ว่าน่าอ๋อนักเต้นหญิงนะครับนักเต้นหญิง เชียร์ลีดเดอร์กำลังปั่นได้เก้าสิบสี่นะ เสร็จอีกหนึ่งเครื่องตามมาส่วนเราก็ใกล้จะเสร็จตามมาเช่นเคยนะครับนะ เพราะว่าเป็นตัวปั่นช้านั่นเองก็จะเห็นได้เลยว่ามันปั่นช้าจริงๆโดนตีลงมาที่เรียบร้อยจากทางด้านของคาร์บอยเป็นการจุกที่ได้ค่อนข้างนานนะครับนะค่อนข้างค่อนข้างดีเลย โอเคเดี๋ยวเราไป standby ช่วยเพื่อนแล้วกันนะครับนะเพราะว่าเครื่องนี้เสร็จเดี๋ยวเราปล่อยให้เอ่ออีกสองคนปั่นเครื่องไปนะครับนะ ทรงเกมแบบนี้ก็ ดูทรงจุดสี่ได้อยู่ท่านผู้ชม โอเค ยังไงเอ่ยอูฉางปาลงไปโซนหรือเปล่า ตอนนี้เดี๋ยวขึ้นหมูไปเลยท่านผู้ชมเพิ่ม
Okay.
speed ในการช่วยเพื่อนนะ เพราะว่าเราอยู่ไกลมากเลยถ้าเราช่วยไม่ทันเราก็ขายเฟสไปนะครับนะท่านผู้ชม ก็มีโอกาสจุดสี่อยู่ ยังไงเอ่ยอูฉาง แล้วเหมือนจะเห็นเราดึงโรคกลับมาก่อนหนึ่งทีอีสปอร์ตยังไงช็อตนี้เจอหมูป่า ตีไปก่อนหนึ่งทีแต่มันไม่โดนช็อตนี้กดกระดิ่งมาก่อนอีกหนึ่ง step ไม่โดนเหมือนกันยังไงยึกยักช็อตนี้โยกยังไงซ้ายขวาหน้าหลังตีไปก่อนหนึ่ง step ยังไง อูฉาง skin สวยดี skin สวยใช่ไหม ทางด้านของคาร์บอยเหมือนจะให้เราไปช่วยนะโอเคเขาเรียกผมผมไม่นี่ช่วย phase สองนะท่านผู้ชม ยังไงโยกโยกผมมาโยก ตีไปก่อนหนึ่งแผลสปอร์ต แต่ยังไม่ลงหมูตีก่อนอีกหนึ่งทียังไงกดกระดิ่งมาก่อนอีกหนึ่ง step เหมือนจะโดนแล้วผมอุ้ย skill check ไม่โดน ตีไปก่อนอีกหนึ่งแผลแล้วผมดึงเลยช็อตนี้ติดทางด้านของไทยนั่นเองนะทางด้านของผู้ราปาลมมาโซนนะครับช็อตนี้แปลงร่างเป็นตัวขาวหรือเปล่ายังไงคาร์บอยยังไงช็อตนี้คาร์บอย คาร์บอยเหมือนจะโดนไล่มีแล้วเราผมบล็อก กดกระดิ่งไปก่อนหนึ่งทีอีสปอร์ต แล้วตีโดนผมนะครับช็อตนี้สวยสวยคาร์บอยตัดสินใจให้จุดเครื่องไปเลยนะครับท่านผู้ชมช็อตนี้มีทางด้านของทางลับตรงนี้ด้วยนะครับโอเคสวยเลยแต่ทางด้านของคาร์บอยเหมือนเหมือนแส้จะหมดแล้วนะ ใช่เหมือนแส้จะหมดแล้ว ก็ให้เขาจุกไป ยังไงเอ่ยเพื่อนเปิดประตูสองฝั่งเลยนะครับช็อตนี้ โอเคแล้วก็กด skill เล่นไปก่อน เออแล้วคาร์บอยล้มมาเป็นที่เรียบร้อยอูฉางตัดสินใจอุ้มเลยหรือเปล่าช็อตนี้ถ้าอุ้มก็ออกสามอ่ะท่านผู้ชม แล้วมีการจ่าย warp จากทางด้านของอูฉางนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไป เออ ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่านะครับท่านผู้ชมมีการปาล่มจากทางด้านของอูฉางมาโอเค ยังไงเอ่ยปาล่มไปหาใคร เออเฮ้ยโอเค เฮ้ยผมนึกว่าเขาปาล่มมาฝั่งไอตัวคาร์บอยนะผมเลยไม่ได้ standby ช่วยคาร์บอยนะ โอเคเดี๋ยวเราดึงดึงเอ่อนักเต้นหญิงน่าจะดึงได้อยู่น่าจะดึงได้อยู่นะครับนะ โอเค โอ้โหเสียงรถช็อตนี้เสียงรถ อ๋อ ฝั่งตรงข้ามผมเลยนะท่านผู้ชมคือต้องขออภัยด้วยนะคือเสียงมันก็นะ ยังไงเอ่ยช็อตนี้ แล้วตีทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์บังคับให้ออกประตู โอเค ส่วนเราก็ดึงฟรีสปอร์ตพร้อมกับขึ้นหมูก่อนมีการปาลูกจากทางอูฉางกดกระดิ่งก่อนหนึ่งทียังไงเอ่ยกดกระดิ่งก่อนหนึ่ง step แล้วผม body block ให้โดนตีไปก่อนหนึ่งแผลหนึ่งเยช็อตนี้ body block ได้ครั้งเดียวง้างมาตีทางด้านของนักเต้นหญิงตายนะครับท่านผู้ชมยังไงเอ่ย โอเค เหมือนจะออกสามนะท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยนักเต้นหญิงเสียชีวีช็อตนี้ออกสามได้นะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอมแพ้อะไรเพื่อนโอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามที่สำคัญคอมเมนต์ผ่านใต้คลิปนะครับอยากให้ทำตัวอะไรไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าว่าคลิปอะไรไว้เจอกันครับบ๊ายบาย